สวัสดีครับ ผมชื่อชัทวัฒน์เหลืองวัฒนกุลเป็นผู้จัดการภาคอีสานล่าง รถขุด CAT 323GX คันนี้เป็นรถขุดขนาดน้ำหนัก 22 ตัน บุ้งกีขนาด 1.2 ลูกบาศก์เมตร ปากกว้างบุ้งกี1เมตร30เซนติเมตร stick 2เมตร90 บูม5เมตร70 ขุดลึกสุดได้6เมตร71เซนติเมตร แผ่นตีนตะขาบ 790มิลลิเมตร roller 7 ลูก ความกว้างขอบนอกของแผ่นตีนตะขาบ3เมตร17เซน ความยาวของตัวรถ4เมตร25เซน เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ C4.4 Common Rail รอบเครื่องยนต์ 1,650 รอบต่อนาที 175 แรงม้า twin turbo ใช้น้ำมัน B20 ได้ เครื่องยนต์กับระบบไฮดรอลิกสัมพันธ์กัน ไฮดรอลิกเป็นระบบอิเล็กโทรไฮดรอลิก ไม่มีปั๊ม pilot control ไม่มีสายน้ำมันเข้าไปในห้องคนขับ เป็นเพียงสายไฟเข้าในห้องคนขับทำให้ในห้องคนขับสะอาด control เบา นุ่ม ถังน้ำมันไฮดรอลิกเป็นทรงกรวย ขนาดความจุ 115 ลิตร และถังน้ำมันเชื้อเพลิง ความจุ 390 ลิตร รถขุด 323GX เหมาะสำหรับงานดิน งานลูกรัง ไว คล่องตัว แรง เร็ว ทันใจ